กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวพาหนะอันใหม่ล่าสุดใน skin ระดับ Legendary ผมเอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเปิดหากันเลยดีกว่า โดยพาหนะ Legendary ใหม่ครั้งนี้ผมก็จะเป็นตัวรถ Antilope A20 นะผมโอ้บอกเลยว่า มาแบบล้ำอนาคตสุดๆ แล้วก็โคตรเท่ไปเลยผมแน่นอนว่าตัวรถเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวป้อม Gatling gun ด้วยผมก็จะเปลี่ยนลักษณะของตัวป้อมปืนใหม่เปลี่ยนโมเดลรถใหม่แล้วก็เปลี่ยน interface ต่างๆของรถให้ดูสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นรถที่ในช่วงนี้เนี่ยก็เห็นหลายคนใช้เยอะผมโดยเฉพาะในพาหนะของแผนที่ใหม่เนี่ยที่การเดินทางเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะ และของอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นระดับ Legendary ด้วยเหมือนกันนะผมกับตัวล่มโดด โอ้โหบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีตัวล่อนมาแล้วใช่ไหมคราวนี้มาเป็นตัวล่มโดดครับผมเรียกได้ว่าใครที่มี 2-3 อย่างนี้ประดับ ID นี่โคตรเท่ฝุดๆไปเลย ในส่วนตัวละครประจำตู้นี้ผมก็คือตัวละคร Ajax ในชุดคลาสสิกครับผมเป็นชุดเริ่มต้นของตัวละคร Ajax เลยผมซึ่ง Ajax ได้เคยมาชุดอื่นด้วยเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นชุดที่ customize มาแล้วแต่คราวนี้เนี่ยมาเป็นชุดคลาสสิก ก็เรียกได้ว่าใครชอบตัวละครตัวนี้แบบ basic basic เนี่ยก็มาเก็บกันได้ในตู้นี้นะ ในส่วนของรางวัลอื่นๆที่น่าสนใจผมก็จะบอกไปด้วย Calling Card ประจำรถคันใหม่ผมวัน บินแบบเท่ๆลอยแบบเท่ๆกลางอากาศ กระเป๋าลายใหม่ที่เข้ากับทีมตัวโดดล่อนลายใหม่ อวตารท่าหมายผมกับท่าเขียนรูปภาพแล้วก็โชว์แบบว่างเปล่าเฮ้ยแล้วจะโชว์ทำไมวะเนี่ย ลายของตัว Snowboard ใครที่ยังไม่มีลาย Snowboard เนี่ยก็น่าจะอยากได้ไอชิ้นนี้อีกเหมือนกันเนอะเอาไว้ตกแต่งแบบเท่ๆตามด้วยคัสหมอผมที่เป็นลายใหม่แล้วก็จบท้ายด้วยขวานลายใหม่ เอาละก็ได้เวลามาเปิดกันแล้วผมในการเปิดพี่ลิงก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมว่าลองกดสุ่มเล่นๆ 4-5 ครั้งครับผมใช้ CP ไม่เยอะมีโอกาสออกของ regen ค่อนข้างเยอะพอสมควรจากที่พี่ลิงไปเห็นในเพจหลักที่เขามีการปล่อยข้อมูลมาผม ง่ายว่ามีหลายคนเนี่ยมาโชว์ภาพมาเยอะพอสมควรเลยนะ ออกรถบ้างออกตัวละครบ้างออกตัวล่มบ้างก็เห็นอยู่ไกลๆพอสมควรก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนในการเปิดหาด้วยนั่นเองครับผม รอบที่2โอ้โห มาเป็นท่าเขียนรูปครับผมแบบเฟี้ยวๆแต่เสียดายนะถ้าเกิดว่าสามารถเพิ่ม interface ใส่รูปเข้าไปได้นี่จะแจ่มกว่านี้อีกรอบที่3ครับผมก็ยังคงใช้ 70 CP ยังสังเกตว่าก็ยังดูใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ของที่ออกมาเป็นอะไรเมื่อกี้มีเน็ตแอปกระตุกเล็กน้อยด้วยหมุนยาวๆเลยคราวนี้ แล้วก็ของที่ได้ออกมาเป็นกระเป๋าครับผม <laughs> โอเคไปต่อ รอบที่4ครับผมหมุนไป มีขึ้นออเรอร์ด้วยช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยผมฝนตกหนักมากน้ำกำลังขึ้นนะผมขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมระมัดระวังตัวเองด้วยผมถ้าเกิดว่าเราไปตากฝนเนี่ยอาจจะไม่สบายได้นะก็แถวบ้านพี่ลิงตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าฝนนี่ตกโคกๆเลยผมอินเทอร์เน็ตนี่แบบหลุดอีกแล้ว เอาล่ะหลังจากไปรีเน็ตมาเรียบร้อยแล้วผมครั้งที่4สุ่มใหม่ ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเชื่อมต่อนะ มาเป็นครับผมโอ้โห calling card รถ ต่อเนื่องเลยผมแล้วก็ครั้งที่5ผมอันนี้เรียกได้ว่าครึ่งทางของเราแล้วผมเนี่ยสังเกตว่าครั้งที่5เนี่ยใช้แค่240 CP ผมมันยังไม่เยอะมากนะ โอ้มาเป็นโอ้โหตัวล่มรู้สึกว่าตานี้เนี่ย กลิ่นมันแบบเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มให้ความรู้สึกว่า เค็มๆตุ่ๆอีกแล้วครับผมโอ้โหตุ่ๆแน่เลยว่ะรอบนี้ ต่อเนื่องด้วยครั้งที่6ครับผมคราวนี้ก็จะเริ่มใช้ CP ที่มากขึ้นกว่าเดิมแล้วผม มาเอามาเป็นอะไรเอามาเป็นโอ้โหสโนว์บอร์ด ครั้งที่7ยาวไปไม่ต้องหยุดแบบ easy easy อีก3ชิ้นเป็นโอ้โหมาก่อนนะผมเฮ้ย บอกเลยว่าว้าวออกมาแล้วครับผมกับตัวล่ม Legendary ผมแบบเท่ๆได้มาปุ๊บนี่ก็เอาไปติดแทนที่ในทันทีผมโอ้โหบอกเลยว่าของ Legend ในช่วงนี้นี่ก็เริ่มมา Legend เยอะๆแล้วนะ เอาล่ะตอนนี้เราเหลืออยู่2ชิ้นนะผมระหว่างรถกับตัวละครถ้าเกิดว่ารถออกเลยนี่ก็จบกันเลยผมคลิปนี้ easy easy ไปแต่ อันไหนจะออก อันไหนจะออกตัวละครหรือรถแต่ <laughs> ครับ ตัวละครก็ตัวละครครับเอแจกโอเคได้มาก็เอาไปใช้งานก่อนเลยนะแล้วก็ครั้งสุดท้ายผมครั้งที่10ใช้ 2,700 CP เหมือนเดิมนะก็เปิดมาเลยครับผม กับรถอันใหม่ล่าสุดนะผมกับ skin ในระดับ Legendary ผมบอกเลยว่าว้าวใครที่ชอบพานะแบบเท่ๆนี่ขับแบบอวดเพื่อนๆแล้วเป็นเป้าหมายสายตานี่บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนสำหรับเจ้ารถคันนี้นะโดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบในโหมดของ Battle Royale โดยสำหรับการเปิดทั้งหมดนี้ผมรวมทั้งหมดเนี่ย10 รอบใช้ CP อยู่ที่ 7,825 CP ผมเป็นการ confirm ว่าจะได้ของรางวัลแน่ๆนอนเลย 2 อย่างกับตัวรถในระดับ Legendary แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับผมกับตัวโดดร่ม Legendary ผมกับตัวล่มนะก็เรียกว่า 2 ชิ้นนี้ปลดล็อกแบบแน่นอนถ้าเกิดว่าใครที่มี CP ถึงกำหนดแล้วก็ดวงเกลือแบบพี่ลิงนั่นเองนะ เอาล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูโมเดลใน gameplay ดีกว่าว่าลักษณะของตัวรถกับตัวโดดร่อนเนี่ยมันเป็นรูปแบบยังไงกันบ้างเนอะ เอาละมาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมมาดูกับโมเดลของตัวล่มโดดกันก่อนนะผม เปิด cutscene แบบเท่ๆอลังการด้วยตัวละคร Legendary Reaper ผมนี่ <laughs> โชว์ไปหนึ่งเฟี้ยว มาดูจังหวะโดดกันดีกว่าผมแบบสวยๆเปิดมาปุ๊บก็โดดเลยอย่ารอช้าผมฟิว รอจังหวะถึงระดับหนึ่งครับผมจนกระทั่งร่มกลางแล้วก็มาดูก่อนว่าร่มตอนกลางจะสวยขนาดไหนนะก็วิ่งมาหนึ่งทีครับผมกลางไหมกลางไหมกลางหน่อยโอเคได้เวลากลางแล้วผมโอ้โห คือร่มแบบดูไฮเทคแล้วก็ดูล้ำอนาคตมากๆเลยนะก็เรียกได้ว่าว้าว สวยงามเลยผมสำหรับตัวร่มนะ ชุบ ต่อไปเราก็ไปดูในส่วนของตัวรถนะ เอาละแล้วเราก็วิ่งมาเจอรถแล้วผมก็ลองขับไปดีกว่ารถพื้นฐานเนี่ย basic เริ่มตั้งต้นเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ผมแต่พอเราขึ้นไปขับปุ๊บนี่ skin รถเปลี่ยนไปในทันทีเลยผมบอกเลยว่าล้ำอนาคตแบบสุดๆไปเลย มาดูในส่วนของโมเดลกันก่อนดีกว่าผมข้างรถเนี่ยก็สังเกตว่าตัวรถเนี่ยจะดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเล็กนึงครับผมข้างหน้านี่มีสปอยเลอร์ดึงด้วยนะ ข้างหลังครับผมจะมีในส่วนตัว jetpack ด้วยเดี๋ยวตอนวิ่งไปเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีไอพ่นด้วยผมบอกเลยว่ารถสีเหลี่ยมแบบเงินๆหน่อยๆแล้วก็น้ำเงินน้ำเงินเข้มๆเนี่ยดูสวยงามแล้วก็ดูล้ำๆไปอีกแบบ ภายในของตัวรถครับผมเปลี่ยนเป็นโหมด TPP FPP แล้วเนี่ยสังเกตว่าเราจะเห็นหน้าปัดแสดงความเร็วของตัวรถครับผมดูแบบว่าโอ้โห ล้ำสุดๆไปเลยก็เรียกว่าจำแจ่มไปอีกแบบหนึ่งเลยนะ ถัดมาก็เปลี่ยนมาบริเวณที่เป็นป้อมคนขับกันบ้างครับผมโอ้โห นี่บอกเลยว่าป้อมนี้เนี่ยลักษณะของปืนเอฟเฟกต์ของตัวรถเนี่ยก็ยังคงประมาณเดิมครับผมก็เรียกได้ว่าเพิ่มความเท่ของตัวป้อมขึ้นมาอีกนิดนึง ยิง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 เข้าไปครับผม ยิงเข้าไปแล้วก็ยิงให้ระเบิดตุ้มเอาเหลือนิดนึงก็ต้องระวังด้วยผมถ้าเกิดว่ายิงต่อเนื่องมากเลยอ่ะมันก็ต้องเสียเวลาในการ recharge ปืนใหม่เล็กน้อยนะยิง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 ตุ้ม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  ในจังหวะที่รถวิ่งครับผมถ้าเกิดว่าดูแบบไกลๆเนี่ยเราจะสังเกตเห็นในส่วนของตัวรถเนี่ยมันปล่อยไอพ่นเลยนะแต่ว่าอันนี้พี่ลิงปล่อยจอนิดหนึ่งครับผมก็เลยมองไม่เห็นชัดนะก็เนี่ยสังเกตว่าไอพ่นมีข้างหลังให้ด้วยผมแบบเท่ๆนะก็วิ่งไปปล่อยไอพ่นไปแบบเจ็ตเทอร์โบ ปล่อยไนโตรฟิว แล้วก็ในส่วนของเสียงครับผมก็จะมีเสียงรถประมาณนี้นะก็สามารถกดดูจังหวะได้เลยเนาะ ก็ในส่วนของเสียงรถในตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นเสียงแตรปกติทั่วไปนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว Lucky Draw พาหนะชิ้นใหม่ในระดับ Legendary ผมทั้ง 2 อย่างเลย ก็เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบในการเล่นโหมด Battle Royale เนี่ย ของประดับบารมีนี่บอกเลยว่าของมันต้องมีผม และเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วบ๊ายบาย